สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะที่ว่าความสามารถพลังผลปีศาจในการควบคุมน้ำทะเลเนี่ยมันจะมีจริงไหมและความสามารถแบบนี้มันจะโกงเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าจากเนื้อหาล่าสุดที่มันได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้ออกมาเล็กน้อย แต่ว่าข้อมูลที่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวออกมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่า ชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้ที่อยู่บนเรือสีดำเขานั้นมีความสามารถบางอย่างที่ทำให้เขา มีพลังในการสร้างน้ำวนแล้วก็จมเรือศัตรูได้นะฮะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่าชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้เขานั้นจะมีความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงมันก็จะน่าสนใจนะว่าชายคนนั้นเนี่ยเขานั้นจะมีความสามารถและก็พลังที่มันโกงเกินไปหรือไม่ เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าความสามารถในน้ำทะเลเนี่ยมันคือความสามารถที่เป็นคู่ปรับและคนตรงข้ามของผู้ใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจ เพราะว่าความสามารถในน้ำทะเลเนี่ยมันจะทำให้ผู้ใช้พลังผลปีศาจนั้นอ่อนแอและก็ไม่มีแรงสู้ เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้เราก็จะได้เห็นนะว่าจากเนื้อเรื่องในตอนล่าสุดเนี่ยมันน่าสนใจนะว่าในเนื้อหาในเรื่องวันพีชมันจะมีความสามารถและก็พลังในการควบคุมน้ำทะเลหรือไม่ แต่ว่าในที่นี้เราก็ต้องมาดูก่อนนะว่าความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลเนี่ยในตอนนี้ที่มันน่าสนใจนั้นก็จะมีความสามารถ2แบบนั่นคืออย่างแรกนั่นคือความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลหรือก็คือการใช้พลังในการควบคุมน้ำทะเลโดยตรงนะฮะอย่างเช่นพลังผลปีศาจหรือว่าพลังอะไรบางอย่างที่มันเป็นความสามารถทางน้ำทะเลโดยตรง และก็อีกหนึ่งอย่างนั่นคือความสามารถทางอ้อมอย่างเช่นก่อนหน้านี้หนวดขาวได้มีผลสั่นสะเทือนนะฮะทำให้มันเกิดขึ้นทะเลขนาดยักษ์เพื่อใช้ในการโจมตีได้ส่วนชิกิเนี่ยก็จะมีความสามารถซึ่งทำให้น้ำทะเลเนี่ยมันลอยขึ้นมาบนฟ้าแล้วก็ใช้ในการโจมตีได้เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะว่าในเรื่องวันพีชเนี่ยมันมีความสามารถของผลปีศาจที่มันสามารถใช้ในการควบคุมน้ำทะเลทางอ้อมได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้เนี่ยพลังในการสร้างน้ำวนและก็จมเรือศัตรูของเขา มันจะเป็นความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลโดยตรงหรือว่ามันจะเป็นความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลทางอ้อมกันแน่นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้เขานั้นเกิดมีความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลโดยตรงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะว่าชายคนนั้นเขานั้นจะมีความสามารถของพลังผลปีศาจที่มันเป็นผลปีศาจในน้ำทะเลหรือว่าของเหลวและพวกนี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นผลปีศาจในการควบคุมของเหลวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลเลือดหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะคนคนนั้นก็จะสามารถควบคุมได้เหมือนกัน และการที่หลังจากนี้จะได้มีการเปิดเผยนะว่ามันมีความสามารถพลังผลปีศาจที่สามารถควบคุมน้ำทะเลได้เนี่ยมันก็จะดูเหมือนว่าความสามารถผลปีศาจแบบนั้นมันเป็นความสามารถที่โกงมากและก็น่าจะโกงที่สุดในเรื่องวันพีชเลยนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าน้ำทะเลเนี่ยเปรียบเสมือนธรรมชาติที่เป็นมารดาของทุกสรรพสิ่ง มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าน้ำทะเลถึงได้เกลียดชังพลังผลปีศาจเพราะว่ามันคือสิ่งที่สร้างขึ้นมาและก็เป็นพลังที่เหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้นด้วยเรื่องราวพวกนี้ก็เลยมีโอกาสยากมากที่ผลปีศาจเนี่ยมันจะมีความสามารถและก็พลังของน้ำทะเลใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่ผลปีศาจแบบนี้นั้นมีโอกาสน้อยที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้มีคนที่มีความสามารถของน้ำทะเลปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่มากและคนคนนั้นก็น่าจะเป็นคนที่มีความสามารถที่โกงอันดับต้นๆของเรื่องแต่ว่าถ้าเกิดว่าชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้เขานั้นมีความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลทางอ้อมนะฮะอย่างเช่นความสามารถที่ทำให้เขามีความสามารถทำให้บางสิ่งนั้นหมุนวนหรือว่าความสามารถของลมพายุอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เขานั้นมีความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลได้เหมือนกัน และการที่เขานั้นมีความสามารถของพลังผลปีศาจแบบนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ความสามารถของน้ำทะเลที่มันโกงเกินไปเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในเรื่องวันพีซแล้วก็จะไม่มีคนที่โกงขนาดนั้นด้วย มันก็เลยทำให้ในตอนนี้ชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้เนี่ยเขานั้นมีโอกาสสูงมากกว่าที่จะมีพลังผลปีศาจที่มันเป็นความสามารถและก็พลังในการควบคุมน้ำทะเลทางอ้อมนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ได้มีการเปิดเผยนะว่าชายคนนั้นเขานั้นมีความสามารถบางอย่างเกี่ยวกับน้ำทะเลขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจมากนะฮะเพราะว่าการที่เขานั้นมีพลังแบบนั้นก็จะทำให้เขาเนี่ยได้เปรียบเป็นอย่างมากในการต่อสู้ในน้ำทะเล และถ้าเกิดว่าเขานั้นมีพลังผลปีศาจเกี่ยวกับน้ำทะเลจริงเนี่ยมันก็แน่นอนนะว่ากลุ่มหนวดดำพวกเขานั้นจะต้องอยากได้ความสามารถและก็พลังผลปีศาจของชายคนนี้แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นจากความสามารถของชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้ในตอนล่าสุดในตอนนี้เนี่ยก็จะสรุปได้นะว่าความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลเนี่ยมันมีอยู่จริงแต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนมันจะเป็นความสามารถในการควบคุมโดยตรงหรือว่าเขาเนี่ยจะมีความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลทางอ้อมกันแน่นะฮะ และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่ายังไงคิดว่าความสามารถของชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้เนี่ยเขานั้นใช้ความสามารถและก็พลังแบบไหนในการควบคุมน้ำทะเล ยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคแล้วเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ